สวัสดีจ้าทุกคน แม่โบมาแล้วค่ะ มากับช่องอะไร
ช่องแม่โบแซ่บนัวค่ะ
ค่ะ วันมื้อนี้แม่โบพามากับลูกมากับน้องเกมกับข้าวหอมเลยเนาะจ้ะ แม่โบก็สิมากินตำมาม่าสะไบนางจ้ะตำมาม่าใส่สะไบนางแบบน้ำปลาร้าอย่างนัวเลยจ้ะกินครับ อันนี้ ยอดอ่อนทานตะวันแล้วก็ผักสลัดบักแตง อันนี้แคบหมูกรอบๆของมักพี่เกมเลยเนี่ยจ้ะ นี่เห็นไหมบ่เห็นแคบหมูทานตะวันบัง แล้วก็น้องข้าวหอมมากินอะไรคะลูก
ไก่นักเก็ตค่ะ
นักเก็ตไก่ค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า กินเลยลูก โบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบกับลูกเนี่ยเด้อจ้า หากโบกับลูกเฮ็ดผิดพลาดกะ ประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้ะติชมให้คำแนะนำมาได้เด้อจ้าโบก็สิปรับปรุงแล้วก็พัฒนาจ้า เป็นมืดๆเนาะจ้ะกินตั้งย้อนแสงจังไดบุจ้ะข้าวหอมอยู่ข้างหลัง <laughs> กินนักเก็ตสะไบนางแบบกรุบๆเลยจ้ะแคบหมูแล้วลูกกินเลยอืม
หก
เป็นไงอืมอืมสะไบนางกรุบดีดีมาม่าห้าห่อจ้ะเต็มถาดเลยเกมมักลูกซ้ายมักหลายมาม่าอืมจัดให้เต็มถาดไปตลาดพ่ออันนี่ยอดอ่อนทานตะวันมาเมื่อเอามาแล้วจ้ะแซ่บ
มันปลูกได้ไหมอ่ะ
น่าไม่รู้เขาปลูกยังไงนะลูกมื้อนี้วันหยุดอยู่กับลูกจ้ะแต่กะโรงเรียนก็บ่ได้ไปแล้วล่ะจ้ะช่วงนี้ ปิดเบิดทุกโรงเรียนแล้วน้องเกมก็ปิดแล้วอืมเส้นมาม่ายาวๆเลย <laughs> กินตอนเที่ยงพอดีจ้ะ
อืม
บรรยากาศดีดีลมเย็นเย็นจ้ะ
เย็นจน
เป็นมืดๆนะจ๊ะ สบายนางกรุบกรุบ อืม
เหลือห้าชิ้น
กินหมดไหมลูก ข้าวหอมหิวไม่ใช่เหรอ
ทิ้ง
บักพริกเต็มมื้อนี้เผ็ดเผ็ดหลายมื้อเนี่ย
มะเขือ
อะไรมะเขือลูก
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ต้องจับไม้เดี๋ยว
<laughs>
แต่มันจะล้ม
ลมเย็นเย็นจ้ะ
แม่ผักปิว แม่ผักปิวไปนู่น
ลมเย็นคัก จ้ะ พัดผักปิวตกพุ่นนะ <laughs> ลมดีคัก อากาศดีคักจ้ะมื้อนี้ บรรยากาศดีคักจ้ะ อืม แซ่บ อืม
แม่มด
ผักแม่ปลิวหมดเลย
กินหมดหนูไปนอนตรงกระท่อมหนึ่งอันได้ไหม
ได้
แม่เอาโทรศัพท์หนูมาอยู่นะ
ไม่ได้เอามาหรือเปล่า
หนูอยู่แม่
เอามามันก็ดูไม่ได้หรอกลูก โทรศัพท์เครื่องนั้นไม่มีเน็ต อืม แบบ รสน้ำปลาร้านัวๆหน่อย อืม อร่อย อู้ลืมกินแคบหมูเลยแซ่บหลาย
มันกรอบจริงนะ
อืม ลมแห้งคักเหรอ อืม แซ่บ แซ่บ
น้ำอิ่ม
อิ่มแล้ว ครับ
จะต้องกินให้หมด
กินให้หมดเหรอ เวลานั้นก็แม่หิวแม่หิว ให้แม่กับพี่เกมคนละครึ่ง
อืม
เพราะว่าอิ่มใช่ไหม อืมอร่อยอืมนักเก็ตอร่อยนะ อิ่มแล้วไปเดินเล่นแล้วลูก
ลุกไม่ขึ้น
ไปเดินเล่นรอเลยค่ะ ทับแม่จับแม่สิลูกจับแม่ลุกเลย อืม อ้วนหลายอิ่มแล้วก็ลุกมาขึ้นบัดทีเนี้ย <laughs> กรุบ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  มือไทยเวลาเที่ยงพอดีจ้ะ เราไปผัดน้ำมันหอยเป็นตาแซ่บตัวน่ะ ยอดอ่อนทานตะวัน แค่ลง พริกเผือกตักกินเบิดเลยเด้อน่ะ เผ็ดแซ่บคัก <laughs> บ่ละมักสดน้ำนัวๆจ้ะ อืม แซ่บคัก อืม แซ่บ ยอดอ่อนทานตะวัน บ่รู้ว่าแม่นต้น ทานตะวันที่ดอกเหลืองๆบ่เนาะจ้ะ บ่รู้จ้ะ ทานตะวันก็สิมี แบบเดียวนั่นตั่วเนาะจ้ะ แตงไทย <laughs> อืมบักพริก ผัก อืมน่าจะ แซ่บ เบิดเกลี้ยงถาดจ้ะ <laughs> เขือเทศ ความแซ่บ นัว แม่นเบิด
กินเสร็จหรือยังอ่ะ
จะเสร็จแล้วลูก
ไปแป๊บเดียวเอง
เอา ไปแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงถาดเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห อืม แซ่บพอดีอิ่มพอดีกินเบิดจ้ะ <laughs> มาม่าหาห่อ <laughs> แคบหมูลูก อืมมานั่งดีสิคะลูก มานั่งสวัสดีค่ะ ดีๆ มาลา พี่ป้าน้าอาดีๆเร็ว นั่งลงดีๆลูก อืม เกมกำลังแซ่บ
โซนิก โซนิก
แซ่บนัว อร่อยนัว
แต่สุดท้ายก็หมดแล้ว
หมดสิ
โอ้โหแคบหมู
อิ่มแล้วค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้บวกกับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง
แม่โบทำหนูอะไรคะ
ด้วยนะคะจ้า ไว้พอกันคลิปใหม่เนาะจ้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ